ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆนะครับแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับจะมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับโดยปกตินะครับถ้าลูกจ้างเนี่ยขับรถไปเนี่ยแล้วไปเกิดละเมิดนะครับไปชนคนอื่นเข้าเนี่ยนายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งการละเมิดหรือเปล่าในทางการที่จ้างนะครับคดีเนี่ยนะครับจะแตกต่างกับหลายๆคดีที่ทนายอ้อเนี่ยนำเรียนนะครับโจทก์เนี่ยเขาฟ้องมานะครับว่าจำเลยที่1เนี่ยขับรถเนี่ยไปชนลูกเขานะครับจำเลยนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างในคดีเนี่ยพอชนแล้วนะครับเขาเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะครับคนที่ถูกชนเนี่ยแต่ลูกจ้างเนี่ยกลัวความผิดนะครับก็เลยพยายามปกปิดความผิดเอาคนที่ถูกชนเนี่ยนะครับเอาไปทิ้งที่คูน้ำเป็นเหตุให้คนถูกชนเนี่ยเสียชีวิตถึงแก่ความตายเลยผู้เสียหายนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่ของคนที่ถูกชนเนี่ยนะครับเขาก็มายื่นฟ้องตัวคนที่ขับรถชนแล้วก็ไปฆ่าลูกเขานอกจากจะฟ้องคนที่ไปชนแล้วเนี่ยแล้วก็ไปฆ่าลูกเขาแล้วเนี่ยนะครับ ก็มาฟ้องนายจ้างด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าคดีเนี่ยข้อเท็จจริงเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับศาลท่านเนี่ยจะวินิจฉัยว่ายังไงแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูว่าคดีเนี่ยศาลท่านจะวินิจฉัยว่าอย่างไรเนี่ยเรามาดูหลักกฎหมายกันก่อนนะครับเวลาเกิดเหตุละเมิดกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 420 เนี่ยเขาจะวางหลักเอาไว้นะครับว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิด จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นอันนี้ก็เป็นหลักของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเกี่ยวกับละเมิดนะครับในมาตรา 420 ทีนี้ครับคดีเนี่ยมินเมกับเรื่องนายจ้างลูกจ้างเลยดังนั้นเนี่ยพอมีเรื่องนายจ้างลูกจ้างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 425 เนี่ยเขาก็วางหลักเอาไว้เลยนะครับว่า นายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้น คดีเนี่ยครับกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องของลูกจ้างนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าลูกจ้างเนี่ยไป กระทำละเมิดนะครับแล้วก็ในทางการที่จ้างเนี่ยนายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดอยู่แล้วแต่ว่าคดีเนี่ยครับข้อเท็จจริงเนี่ย ก็คือว่า บุตรโจทก์เนี่ยนะครับมิได้ถึงแก่ความตายเพราะจำเลยที่1ขับรถยนต์ชนในขณะกระทำในทางการที่จ้างของจำเลยที่2นะครับจำเลยที่1เนี่ยก็คือคนที่ขับรถไปชนเขาส่วนจำเลยที่2เนี่ยก็คือนายจ้างนะครับบุตรเนี่ยนะครับบุตรของโจทก์เนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยเพราะเมื่อชนแล้วจำเลยที่1เนี่ยโดยเจตนาฆ่าบุตรโจทก์เพื่อปกปิดความผิด ได้นำบุตรโจทก์เนี่ยไปทิ้งในคูน้ำริมถนนเพื่อให้จมน้ำตายการกระทำของจำเลยที่1เนี่ยจึงเป็นคนละเรื่องคนละตอนกับที่จำเลยที่1เนี่ยขับรถยนต์เนี่ยชนบุตรโจทก์และเห็นได้ว่าเป็นการกระทำเนี่ยเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของจำเลยที่1นะครับโดยเฉพาะเจาะจงหาเกี่ยวกับการที่จำเลยที่2เนี่ยได้จ้างให้จำเลยที่1เนี่ยกระทำให้การกระทำของจำเลยที่1เนี่ยนะครับในการฆ่าบุตรโจทก์เนี่ยจึงไม่เป็นการกระทำในทางการที่จ้างของจำเลยที่2นะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขาฟ้องว่าจำเลยที่1เนี่ยขับรถในทางการที่จ้างของจำเลยที่2โดยประมาทชนบุตรโจทก์ได้รับอันตรายสาหัสตอนชนยังไม่ตายนะครับ แล้วนำขึ้นรถยนต์ไปทิ้งในคูน้ำโดยมีเจตนาฆ่าเพื่อปกปิดความผิดบุตรโจทก์เนี่ยถึงแก่ความตาย จึงขอให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระค่าสินไหมทดแทนคือค่าปลงศพและค่าขาดไร้อุปการะแก่โจทก์ทีนี้ครับพอฟ้องมาแล้วเนี่ยจำเลยนะครับให้การปฏิเสธนะครับความรับผิดหลายประการโดยจำเลยที่2เนี่ยนะครับต่อสู้คดีด้วยว่าการที่จำเลยที่1เนี่ยนำบุตรโจทก์ไปทิ้งน้ำเนี่ยเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนั้นเป็นการนอกเหนือขอบเขตการที่จ้างจำเลยที่2เนี่ยจึงไม่ต้องร่วมรับผิดในผลของการกระทำในส่วนนี้ และค่าเสียหายที่เรียกร้องมาเนี่ยสูงเกินความจริงนะครับขอให้ยกฟ้องศาลชั้นต้นนะครับท่านพิพากษาให้จำเลยที่1เนี่ยก็คือคนขับเนี่ยนะครับ และจำเลยที่2เนี่ย ก็คือนายจ้างนะครับร่วมกันรับผิดชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์เป็นเงินจำนวน 189,300 บาท ยกฟ้องสำหรับจำเลยที่3คดีนี้เขาฟ้องมาทั้งหมด3คนนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยจำเลยที่2เนี่ยอุทธรณ์นะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายจ้างเนี่ยนะครับโดนคำพิพากษาเข้าไปด้วยก็คือให้ร่วมกับลูกจ้างเลยนะครับจำเลยที่2เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับศาลชั้นต้นอุทธรณ์เลยนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยเห็นว่าจำเลยที่2เนี่ยในฐานะนายจ้างไม่ต้องร่วมรับผิดด้วย แม้นจากผลแห่งการกระทำละเมิดตอนแรกของจำเลยที่1จำเลยที่2เนี่ยจะต้องร่วมรับผิดชดใช้ค่าเสียหายเช่นค่ารักษาพยาบาลนายสมพงษ์ผู้บาดเจ็บค่าขาดรายได้ที่ต้องหยุดงานแต่โจทก์เนี่ยไม่ได้ประสงค์เนี่ยจะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายเหล่านี้ จึงคิดคำนวณให้ไม่ได้เป็นเรื่องนอกฟ้องเกินคำขอนะครับจึงพิพากษาแก้ให้ยกฟ้องสำหรับจำเลยที่2ด้วยศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาเนี่ยให้จำเลยที่1ที่2เนี่ยร่วมกันรับผิดนะครับแต่จำเลยที่2เนี่ยซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ย ศาลอุทธรณ์เนี่ยเห็นว่าให้ยกฟ้องสำหรับจำเลยที่2โจทก์นะครับฎีกาขอให้จำเลยที่2เนี่ยรับผิดร่วมกับจำเลยที่1นะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าปรากฏในคำบรรยายฟ้องของโจทก์ทั้งสองนะครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยก็คือพ่อแม่ของคนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยนะครับ เพราะจำเลยที่1เนี่ยทำละเมิดเป็นเหตุให้นายสมพงษ์เนี่ยบุตรโจทก์ทั้งสองเนี่ยถึงแก่ความตาย โจทก์ทั้งสองเนี่ยได้รับความเสียหายโดยต้องใช้จ่ายเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นค่าทำศพและต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายจึงฟ้องขอให้ศาลพิพากษาให้จำเลยเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายและจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่โจทก์ เห็นได้ชัดว่าโจทก์ฟ้องเนี่ยมุ่งให้จำเลยเนี่ยรับผิดชอบต่อโจทก์ในความเสียหายที่เกิดขึ้นเนื่องจากความตายของนายสมพงษ์แต่ประการเดียวเท่านั้นหาได้เรียกเอาค่าเสียหายเพราะเหตุประการอื่นไม่ เกี่ยวกับการตายของนายสมพงษ์นั้น ปรากฏว่านายสมพงษ์เนี่ยไม่ได้ถึงแก่ความตายเพราะจำเลยที่1เนี่ยขับรถยนต์เนี่ยอันเป็นการกระทำในทางการที่จ้างของจำเลยที่2ผู้เป็นนายจ้างชนเอาหากแต่ถึงแก่ความตายเพราะเมื่อชนแล้วจำเลยที่1นะครับโดยเจตนาฆ่านายสมพงษ์เนี่ยเพื่อปกปิดความผิดและหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาฐานขับรถยนต์ชนนายสมพงษ์โดยประมาทนะครับได้นำนายสมพงษ์เนี่ยไปทิ้งคูน้ำริมถนนเพื่อให้จมน้ำตายนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นว่าการกระทำของจำเลยที่1เนี่ยที่นำนายสมพงษ์เนี่ยไปฆ่านะครับเป็นคนละเรื่องคนละตอนกับเหตุที่จำเลยที่1เนี่ยขับรถยนต์ชนนายสมพงษ์และเห็นได้ว่าการที่จำเลยที่1เนี่ยนะครับนำนายสมพงษ์ไปฆ่าเนี่ยเป็นการกระทำเนี่ยเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของจำเลยที่1นะครับโดยเฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษคือเพื่อปกปิดและเพื่อให้พ้นอาญาในความผิดที่ตนได้กระทำขึ้น หาเกี่ยวข้องกับจำเลยที่2เนี่ยได้จ้างให้จำเลยที่1กระทำไม่การกระทำของจำเลยที่1เนี่ยในการฆ่านายสมพงษ์เนี่ย จึงไม่เป็นการกระทำในทางการที่จ้างของจำเลยที่2นะครับจำเลยที่2เนี่ยจึงไม่มีหน้าที่ที่จะต้องร่วมรับผิดในผลแห่งความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะการตายของนายสมพงษ์ตามที่โจทก์ทั้งสองฟ้องเรียกมาศาลฎีกาท่านพิพากษายืนเลยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านมองว่าการตายเนี่ยนะครับของนายสมพงษ์เนี่ยไม่ได้เกิดจากกระทำในทางการที่จ้างเพราะคดีเนี่ยนะครับตัวจำเลยที่1เนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างก็จริงนะครับแต่เขาขับรถไปชนเนี่ยเอาไปทิ้งคูน้ำนะครับต้องการให้นายสมพงษ์ตายซึ่งมันไม่ได้เกิดจากการสั่งการของนายจ้างเลยนะครับแต่มันเป็นการกระทำเนี่ยเพื่อปกปิดความผิดนะครับหากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากจะเข้าไปศึกษาคำพิพากษาศาลฎีกานี้เพิ่มเติมนะครับท่านก็สามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2060/2524 คดีนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย40 กว่าปีแล้วนะครับเช่นเคยนะครับหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรานะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อเนี่ยเผื่อวันหน้านะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยเจอหลักกฎหมายดีๆหรือว่าเจอคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเช่นเคยอีกนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วก็คดีของท่านเนี่ยล่าช้าไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีหรือว่าคดีไม่มีความคืบหน้านะครับแล้วก็ท่านเนี่ยไม่ทราบว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะไปใช้สิทธิ์เรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรเนี่ยถ้าท่านไม่มีที่พึ่งหรือว่าหาทางออกไม่ได้นะครับลองโทรมาปรึกษาเรานะครับเราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำท่านก็จะได้รู้สิทธิ์ว่าเอ๊ะถ้าท่านบาดเจ็บในลักษณะอย่างเงี้ยท่านจะเรียกร้อง ค่าสินไหมต่างๆเนี่ยกับคู่กรณีอย่างไรหรือว่าในกรณีที่บางครอบครัวนะครับประสบอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปเลยเนี่ยในบางครั้งนะครับชาวบ้านเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะไปทำคดีอย่างไรนะครับลองโทรมาปรึกษากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยพร้อมให้คำแนะนำแล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างท่านนะครับสำหรับคนที่ขับรถเนี่ยนะครับแล้วไปชนเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเล็กอุบัติเหตุใหญ่นะครับอยากให้ท่านเนี่ยถ้าท่านเป็นฝ่ายผิดนะครับรีบนะครับรีบเข้าไปเยียวยารีบเข้าไปดูแลคนเจ็บหรือว่าครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับเพราะว่าถ้าท่านเนี่ยสำนึกแล้วก็ไปขอโทษจากก้นบึ้งของหัวใจเลยนะครับคนที่เจ็บนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยเขาก็ยังให้อภัยท่านแต่ถ้าเมื่อเกิดว่าในทางกลับกันเนี่ยคนที่ขับรถโดยประมาทไปชนเขาไม่เคยดูแลเขาเลยนะครับลองคิดกลับกันนะครับว่าถ้าท่านเป็นฝ่ายถูกชนแล้วคนอื่นมาทำแบบนี้กับท่านเนี่ยท่านจะรู้สึกอย่างไรในฐานะเพื่อนมนุษย์นะครับเราก็ต้องใส่ใจต้องดูแลนะครับบางครั้งเนี่ยผิดไปแล้วเนี่ยถ้าเราสำนึกเนี่ยรีบไปดูแลเขานะครับ วันนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งคนที่ ถูกรถชนหรือประสบอุบัติเหตุหรือว่าคนที่ขับรถไปชนเขานะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเนี่ยดูรายการของเราวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ